อยากถามเรื่องการวางใจวางตัวในสถานการณ์เมือง ควรวางใจยังไงหมายถึงว่า เขาเขียนแค่นี้นะฮะแต่หมายถึงว่าอาจจะแบบรู้สึกว่านี่ไม่เป็นธรรมฝั่งนี้รู้สึกอันนี้ผิดกฎอะไรอย่างเงี้ยฮะควรวางใจยังไง
อาตมาว่าต้องมีอย่างน้อยอย่างแรกต้องมีนะคือ สำนึกเรื่องความถูกต้องและความเป็นธรรมโดยไม่เลือกฝ่าย นะ สำนึกเรื่องความถูกต้องและความเป็นธรรมโดยไม่เลือกฝ่าย เพราะถ้าเราเลือกฝ่ายเนี่ย เราจะลืมเราจะทิ้งสำนึกเรื่องความถูกต้องความเป็นธรรมไป สังคมไทยมันจะเจริญก้าวหน้าได้เนี่ย มันต้องไม่ทิ้งอันนี้ สำนึกเรื่องความถูกต้องและความเป็นธรรมโดยไม่เลือกฝ่าย ไม่ว่าฝ่ายใดทั้งสิ้นนะแม้เราจะอยู่คนละฝ่ายกับเขา แต่ถ้าเราเห็นว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม สิ่งที่เขาถูกกระทำมันไม่ถูกต้อง เราก็ไม่ควรจะเอออไปด้วย นะถึงแม้ว่าฝ่ายที่เราไม่ชอบเนี่ยเพลี่ยงพล้ำเพราะถูกรังแก เราก็ต้องเห็นว่าไม่ถูกต้อง ไม่ควรเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ว่าฝ่ายใดทั้งสิ้นนะ คือสำนึกเรื่องความถูกต้องความเป็นธรรมจะต้องมั่นคง สำนึกเรื่องความถูกต้องความเป็นธรรมจะต้องมั่นคง ไม่งั้นเราก็จะไม่ต่างจากคนทั้งหลายในสังคมที่มุ่งแต่เอาชนะใช่ไหม มุ่งแต่เอาชนะ ความเป็นมนุษย์ของเราก็จะสูญหายไป ถ้าเราไม่มีสำนึกเรื่องความถูกต้องและความเป็นธรรมโดยไม่เลือกฝ่าย แต่สำนึกเรื่องความถูกต้องและความเป็นธรรมต้องมาคู่กับความเมตตา สำนึกเรื่องความถูกต้องและความเป็นธรรมต้องมาคู่กับความเมตตา เพราะว่าถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นความถูกต้องมากไป เวลาเราทำอะไรไม่ถูกต้องเนี่ยเราก็จะโกรธ อาตมาชอบเรื่องหนึ่งนะ ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยไปวัดไปฟังบรรยาย บอกว่าโทรศัพท์เขาเนี่ยมันมีเสียงดังเพราะไม่ได้ปิดโทรศัพท์ หลวงพ่อก็ด่า คนที่มาฟังบรรยายก็ว่า ระหว่างขับรถกลับไปบ้านก็ถูกเมียด่านะว่าทำไมเธอแย่อย่างนี้นะ รบกวนความสงบของเขา พอนั่นก็เลยโหแย่เลยนะเครียดเลยไปเข้าบาร์ บอกว่าเครียดมากนะลิ้นเหล้าเนี่ยเหล้าก็หก ยิ่งกว่านั้นนะทำขวดเบียร์ตกแตก ไปเปิดคนที่อยู่ใกล้ๆคนก็แห่เข้ามาไอ้นั่นบอกซวยแล้วกูโดนด่าแล้ว บอกว่าเขามาถามว่าเป็นไง มีบาดแผลไหม ส่วนบริกรก็เอาผ้ามาเช็ดเหล้าที่เปรอะเปื้อน พนักงานก็มาทำความสะอาด ผู้จัดการก็มาเอาเหล้ามาปลอบใจบอกว่าเนี่ยไม่ต้องกังวลไม่ต้องเครียด คนเราก็ทำผิดได้ทั้งนั้นแหละ นับแต่นั้นมาผู้ชายนี่แกไม่ไปวัดนั่นเลยนะแกมาให้ <laughs> เพราะมันมีแต่คนเห็นใจไง คนในบาร์นี่มันมีแต่คนน่าคบทั้งนั้นเลย ใช่ไหม มาถามว่าเป็นไงโดนเศษแก้วบาดไหม
อืม
ใช่ไหม คนในวัดเนี่ยไม่ค่อยน่าคบเท่าไหร่เลย คนในวัดเนี่ยที่เป็นอย่างนั้นเพราะยึดมั่นเรื่องความถูกต้อง เวลาเจอความไม่ถูกต้องเนี่ยก็จะไม่พอใจก็จะว่า ส่วนคนในผับในบาร์เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยยึดมั่นเรื่องความถูกต้อง แต่มันมีความเห็นใจไง มีความเห็นใจไง ถ้าอาตมามองว่านี่เป็นเรื่องของการ เราต้องมีความพอดีระหว่างสำนึกเรื่องความถูกต้องกับความเมตตา ความพอดีระหว่างสำนึกเรื่องความถูกต้องกับความเมตตา คนที่ปฏิบัติธรรมคนเข้าวัดเนี่ย สำนึกเรื่องความถูกต้องจะสูง แต่ไปมาเมตตาความใส่ใจความเห็นใจมันจะต่ำใช่ไหม และอาตมาคิดว่าต้องระวังว่าอย่าให้ สำนึกเรื่องความถูกต้องเนี่ยมันไปบั่นทอนสำนึกเรื่องเมตตา
ปัจจุบันเนี่ยนะ วัดหลายแห่งนะ หรือแม้กระทั่งไม่ใช่พระเดียวญาติโยมคนวัดก็ไปให้ความสำคัญกับพิธีรีตองมาก ไปจ้ำจี้จ้ำไชไปกวดขันเรื่องนั้น จนกระทั่งมันกลายเป็นตัวขวาง นะขวางคน ที่อยากจะมาวัดหรืออยากจะมาทำความดี เพียงแค่เขาแต่งตัวสุภาพมาวัดนี่ก็เป็นเรื่องดีแล้วนะ ไม่ใช่ว่าจะต้องจำจี้จำชัยให้นุ่งขาวห่มขาว ไอ้ธรรมเนียมนุ่งขาวห่มขาวมาวัดนี่มันก็เป็นของใหม่นะ มันเพิ่งเกิดขึ้นหรือแพร่หลาย 20-30 ปีมานี่เอง สมัยก่อนนี่เขาก็ไม่ได้ใส่หรือนุ่งห่มขาวไปทั้งหมดนะ แค่แต่งตัวสุภาพก็พอแล้ว หรือว่ามาวัดนี่ ถ้าใครกราบเบญจางคประดิษฐ์ไม่ถูก ก็ถูกว่า สร้างความรู้สึกไม่ดีกับคนที่มาเกิดความกลัว พิธีรีตองหรือพิธีกรรมมันกลายเป็นตัวขวางคนไม่ให้อยากมาวัด หรือว่าอยากจะทำความดี ที่จริงเนี่ยใครที่อยากจะมาวัดเนี่ยใครที่อยากจะทำความดีนี่นะ เขาต้องรู้สึกว่ามันทำง่ายมันมาง่าย เราต้องทำให้การทำความดีเป็นเรื่องง่าย เดี๋ยวนี้การทำความดี รวมทั้งการมาวัดการปฏิบัติธรรมมันกลายเป็นเรื่องยากในสายตาของคนจำนวนไม่น้อย อันนี้จริงๆมันไม่ได้เป็นเฉพาะในวัดหรือในแวดวงนักปฏิบัติธรรมนะ เดี๋ยวนี้การทำความดีเป็นเรื่องยากการทำชั่วเป็นเรื่องง่าย เด็กจะมาวัดเนี่ยโอ้มันมีแค่เขาอยากจะมาวัดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากอยู่แล้วมาวัดแล้วก็มีระเบียบ มีพิธีรีตองที่เขาไม่เข้าใจ และแถมมีคน คอยไปจ้ำจี้จ้ำไช บางครั้งขาดเมตตา อย่างมี สาววัยรุ่นเนี่ยมาบวชศีลจารินี ก็ไม่เคยรู้ธรรมเนียมเวลากินน้ำก็ยืนกินน้ำ ก็มีแม่ชีคนหนึ่งไปทุบหลังเลยนะ บอกว่าทำไมยืนกินน้ำทำไมไม่นั่งกินน้ำนะ อันนี้ก็ทำให้เขารู้สึก นะลบหรือว่ามีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับการมาวัด ของแบบนี้มันแนะนำได้แนะนำด้วยจิตที่เมตตา แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยคนวัดจำนวนไม่น้อยเนี่ยไปยึดกับพิธีกรรมไปยึดกับระเบียบ หรือว่ายึดกับความถูกต้องนะ จนกระทั่งขาดเมตตาหรือว่าขาดความเข้าใจ บางทีพ่อแม่ก็เป็นนะ บังคับลูกให้มาวัด นะ แล้วก็ต้องทำตามระเบียบกฎเกณฑ์เพราะถ้าไม่ทำ เสียหน้าแม่หรือว่า เป็นที่อับอายขายหน้าของพ่อแม่ ต้องการอวดคนว่าเนี่ยฉันสอนลูกดีรู้จักธรรมเนียมพิธีรีตอง เด็กก็ถูกบังคับ เด็กก็ยอมนะ เพราะว่ายังอายุไม่มากแต่พอโตขึ้นเขาจะพยศละเขาจะต่อต้านนะเขาจะไม่เชื่อ เราต้องทำให้การทำความดี รวมทั้งการมาวัดการปฏิบัติธรรมเป็นเรื่องง่าย อย่างที่พูดเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวนี้การทำความดีเป็นเรื่องยากการทำชั่วเป็นเรื่องง่าย อันนี้พระผู้ใหญ่ไม่เข้าใจนะว่า ไอ้ระเบียบหรือพิธีรีตองเนี่ยมันควรจะเป็นตัวช่วยตัวเสริม ไม่ใช่ตัวขวาง นะ คนเขาอยากจะ มาวัดเพื่อปฏิบัติธรรม ก็ไม่ต้องเรียกร้องอะไรเขามากก็ได้ เพียงแค่ให้เขาแต่งตัวสุภาพ จะกราบพระไม่ถูกต้องก็ไม่เป็นไรเอาไว้ทีหลัง จะมานั่งสมาธิ ไม่มีเสื้อนุ่งขาวห่มขาวก็ไม่เป็นไรลองมานั่งดูก่อน แล้วระเบียบกติกาหรือธรรมเนียมเนี่ยให้มันตามมาทีหลังนะ พอเขาสนใจมาวัดแล้วมันสบายใจ มีแต่คนช่วยเหลือ ของแบบนี้มันแนะนำได้แนะนำด้วยจิตที่เมตตา ต่อไปเขาก็เริ่มรู้ธรรมเนียมแล้วอ๋อ วิธีกราบนี่ควรจะกราบอย่างนี้นะ หรือว่าเวลาคุยกับพระควรจะพูดอย่างนี้นะให้มันถูกธรรมเนียม สาระต้องมาก่อน นะส่วนพิธีกรรมหรือพิธีรีตองเนี่ยให้มันมาทีหลัง ของแบบนี้มันแนะนำได้แนะนำด้วยจิตที่เมตตา คนก็อยากจะถวายสังฆทานก็ถ้าเขายัง ไม่รู้ว่าจะกล่าวอย่างไรนะเราก็ช่วยเขา หรือบางทีตัดทิ้งไปเลยก็ได้ ถ้าเกิดเขาอยากจะถวายเขากล่าวคำถวายสังฆทานไม่เป็นเอาก็ถวายด้วยใจที่มีศรัทธาด้วยใจที่บริสุทธิ์ ใจที่ปลอดโปร่งเบิกบาน ไม่ต้องถึงกับไปจำจี้จำชัยว่าจะต้องกล่าวไตรสรณาคมก่อนแล้วก็นะโมสามจบแล้วก็สมาทานศีลนะ แต่พอเขารู้แล้วนะว่าพอเขามาวัดเขารู้ธรรมเนียมแล้วต่อไปเขาก็จะปฏิบัติตามธรรมเนียมได้ถูก
อาตมาคิดว่าต้องระวังว่าอย่าให้สำนึกเรื่องความถูกต้องเนี่ยมันไปบั่นทอนสำนึกเรื่องเมตตา อย่าให้สำนึกเรื่องความถูกต้องเนี่ยมันไปบั่นทอนสำนึกเรื่องเมตตา ซึ่งเดี๋ยวนี้เราเจอมากในโซเชียลมีเดีย ใครทำผิดอะไรหน่อยนะมีคนไปประจานนะคนก็รุมกระหน่ำคนก็ไปด่า จนกระทั่งบางทีเสียผู้เสียคนไปเลย คือมันต้องมีความเมตตาบ้างความเข้าใจบ้าง เพราะคนเราก็มีเห็นแก่ตัวได้บ้าง คนเราก็ทำผิดได้ทั้งนั้นแหละ ในอิตาลีเนี่ยผู้หญิงคนหนึ่งเป็นนักร้องเนี่ยนะเป็นดารา แกโพสต์ข้อความสนับสนุนรักเพศเดียวกัน หัวในอิตาลีนี่ ความคิดแบบนี้เนี่ยมันผิดศาสนานะ คนก็รุมกระหน่ำ คนก็ไปด่า จนต้องปิด account เลย Facebook ก็ยังถูกตามราวี ไปอยู่บ้านป้าก็ไม่มีความสงบ สุดท้ายฆ่าตัวตาย มันไม่มีที่อยู่ในสังคมมั้งไง เพราะว่า ความถูกต้องเนี่ยมันแรงมาก นี่หมายคือว่า สำนึกเรื่องความถูกต้องต้องมี แต่ว่าอย่าให้ความเมตตากรุณาเนี่ยลดน้อยลง สำนึกเรื่องความถูกต้องต้องมีแต่ว่าอย่าให้ความเมตตากรุณาเนี่ยลดน้อยลง
การวางใจวางตัวในสถานการณ์การเมือง ควรวางใจยังไง ควรวางใจยังไง
ประการที่สองเนี่ยอาตมาอาจจะมองแบบคนแก่นะ อาตมามองว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นยุคเปลี่ยนผ่าน มันเป็นเรื่องของยุคสมัย และอาตมาคิดว่า สังคมเนี่ย อาตมาเชื่อว่ามองในระยะยาว มันก็จะดีขึ้น ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นแค่ระยะผ่าน วุ่นวายต่างๆเนี่ยนะ อย่าไปปริวิตกมากจนกระทั่งรู้สึกว่าโหบ้านเมืองมันหมดหวังแล้ว พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าให้เราชะล่าใจ แต่อย่าไปปริวิตกมากจนกระทั่งไปคิดว่าบ้านเมืองมันหมดอนาคตแล้ว มันเป็นระยะเปลี่ยนผ่าน พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าให้เราชะล่าใจ อันนี้พูดเพื่อให้เกิดกำลังใจนะไม่ใช่เพื่อให้มันท้อถอยใช่ไหม